สวัสดีครับพี่น้องชาว Facebook นะครับ ตอนนี้ครูก็ นี่ก็เป็นพระอาทิตย์ยามเย็นนะครับผมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ เราเริ่มต้นหันมาดูแลตัวเองครับ ก็ ดูแลกายดูแลใจครับ ก็ชีวิตยังต้องก้าวต่อไปครับผมนะครับ ก็สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่ในเพจครูนะครับ ก็ฝากเพจครูครับ ฝากกดติดตาม กดเห็นก่อน กดถูกใจนะครับ แล้วก็ในเพจของครูเนี่ยคลิปของครูเนี่ย สามารถที่จะส่งดาวเป็นกำลังใจให้ครูเนี่ยได้ทำคลิปดีๆต่อไปครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือเป็นรูปภาพหรือเป็นโพสต์นะครับ ก็สามารถที่จะส่งดาวเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในเพจของครูครับ แล้วก็ติดตามเรื่องราวของเราต่อไปว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เร็วๆนี้ นะครับ เดี๋ยวเราคงได้กลับมาสนุกกันในเพจนะครับนะตอนนี้เดี๋ยวไป ออกกำลังกายก่อนเดี๋ยวเจอกัน บาย
High. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.